รู้ไหมคะว่าฉันอายุเท่าไหร่ Instant Whitening Cream ครีมบำรุงให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมให้ความสัมผัสที่นุ่มลื่นเนียนเบา ซึมซับเข้าสู่ผิวอย่างรวดเร็ว ให้ผิวหน้าของคุณเปล่งประกายความขาวใส พร้อมสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้เกิดรอยหมองคล้ำ ป้องกันการสร้างโมเลกุลของเม็ดสีผิว และช่วยผสมผสานเทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ากับ kojic acid ที่ไม่ทำให้ผิวหน้าบางลง และยังเพิ่มความพิเศษด้วยไทเทเนียมไดออกไซด์ที่สะท้อนรังสี UVA UVB จากแสงแดด เมื่อใช้เป็นประจำนะคะ จุดด่างดำที่แก้ไขยากที่สุดก็จะดูจางลงค่ะ คุณทายไม่ถูกใช่ไหมล่ะ Instant Whitening Cream สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ 02 995 3073 นะคะ ยานิน